สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่เราอยู่ที่บูธWMI นะครับผมเจอนะครับผมปืนพกที่น่าสนใจมากนะครับผม หน้าตานะผมทรงคุ้นหน้าคุ้นตานะครับผมอันนี้นะครับผมเป็น เอ็มตัน
MI9
Ramon ใช่ไหมครับผม
ใช่
รุ่นนี้นะครับผมมีความพิเศษยังไงบ้างครับผม
คือนี่ต้องเรียนตามตรงก่อนนะครับ คือ original ของเขาคือ EMTAN RAMON แต่ว่าตอนนี้ครับบริษัทของผม WMI ได้มาทำการผลิตปืนที่ประเทศไทยแล้ว ตัวนี้ครับเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า MI-9 ครับผม ซึ่งเป็นระบบ Striker Fire เหมือนปืนยี่ห้อดังครับผม แล้วก็ magazine ทั้งหลายแหล่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หน้าตา magazine อย่างที่รู้ๆกันครับ 15 นัด ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดของทางบริษัทตอนนี้นะครับผม ซึ่งมาพร้อมกับ ปลายเกลียวเพื่อใส่ที่เก็บเสียง แล้วก็ สำหรับติด dot ครับผม IMR plate อีกทั้งขออนุญาตนะครับ ตัวปืน มีรูเพื่อเช็คว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหรือเปล่า อีกทั้งตัวนี้ครับมี indicator ถ้ามีลูกจะนูนออกมาครับผม แล้วก็ที่สำคัญสุดเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุด มี firing pin indicator คือตัวนี้เมื่อทำการขึ้นลำจะมีตัวบ่งชี้ว่าขึ้นลำอยู่ครับ คือ ท้ายครับผม ท้ายสไลด์ ลักษณะจะมีจุดสีแดงครับผม เดี๋ยวผมจะเหนี่ยวไกให้ดูนะครับ พอเหนี่ยวไกแล้วมันจะหายไปครับผม ดังนั้นเราสามารถ ทำการ ในเวลากลางคืนเราสามารถใช้นิ้วเขี่ยได้ ว่ามันมีอะไรอยู่ไหม ถ้าไม่มีแสดงว่า ปืนไม่ได้ถูกขึ้นลำไว้ครับ ดังนั้นตัวนี้ปืนมันถูกออกแบบมาว่า เราสามารถ visual check ก็ได้ physical check โดยการจับก็ได้ครับผมว่ามีลูกใน chamber หรือเปล่า เพื่อให้เพิ่มความมั่นใจแก่ผู้พกพาครับผม
แล้วปืนกระบอกนี้ก็คือมีขายทั้งสวัสดิการแล้วก็หน้าร้านสำหรับประชาชนนะครับผม
ต้องแจ้งก่อนครับด้วยความที่ตอนนี้ครับ บริษัท อุตสาหกรรมอาวุธในประเทศไทยที่ผลิตอาวุธนะครับ มันมีข้อกำหนดหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นเรื่องใหม่ ในประเทศไทยไม่เคยมีการผลิตอาวุธมาก่อนภายในประเทศ รวมถึงดังนั้นการจำหน่ายเข้าสู่ภาคพลเรือนหรือร้านค้ายังเป็นที่ยังมีข้อกฎหมายบางข้อกฎหมายที่ยังไม่อนุญาตครับผม
โอเคก็ถือว่าเป็น เรื่องในอนาคตละกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ทำ
ใช่ครับ
process ทุกอย่างในประเทศไทย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับผมโอเคนะผมอันนี้นะตัวนี้ Ramon นะผม9 มมนะ